สวัสดีพี่ๆนะๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ลมถือว่ากำลังดีนะครับเนาะ ลมถือว่ากำลังดีเลยทุกคน ดูครับนะ ลมกำลังดีเลย แต่ในป่าข้าวโพดหลบได้นะครับเนาะ นี่ครับทุ่นของผมให้น้านายทำให้นะครับเนาะ เครื่องผมแรงแน่นอนครับ ห้างสูง จากผิวน้ำห้าเมตรครับผม เดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงวันนี้ผมก็จะไป ซ้ำ ป่าข้าวโพดครับว่าจะมีตัวหรือไม่นะครับเนาะเพราะว่าขึ้นอยู่กับบางวันครับ ช่วงนี้ผมจะสังเกตได้นะครับว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ยังไม่หนาวนะครับเนาะ ประมาณสักสิบโมงปลาจะเริ่มลอยแล้วนะครับเก้าโมงไปปลาจะเริ่มแบบ เริ่มลอยสูงขึ้นแล้วเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าปีนี้มันจะค่อนข้างหนาวครับกว่าปลาจะลอยอีกทีนะครับก็ประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงเลยครับแตกต่างจากเมื่อก่อนครับ สำหรับน้าๆที่มาหาปลานะครับเนาะก็ใจเย็นหน่อยนะครับเพราะว่าปลาครับแปดเก้าโมงปลาจะไม่ลอยแน่นอนครับน้อยตัวจริงๆถึงจะลอยครับ ส่วนใหญ่ปลาจะลอยประมาณเที่ยงสิบเอ็ดโมงไปครับจริงๆปลาก็อยู่ ไปทั่วนี่แหละอยู่ที่ว่าจังหวะโชคของใครของมันด้วยครับเนาะ ไปครับทุกท่านวันนี้เราก็ไปซ้ำหมายเดิมว่าจะมีตัวหรือไม่ เจอกันที่ที่หมาย จัดหนักครับผม ตัวนึงข้างล่างนี้ อืม มา ใหญ่ใช้ได้อยู่ <laughs> ดูเมื่อก่อน <coughs> เห็นแต่หัวเนาะ อยู่ลึกๆครับน้ำมันใสอ่ะเผื่อเยอะหน่อย อืม โอ้ย เดี๋ยวจะได้ละ โอ้โห ติดแล้วทุกคน <laughs> โอ้ ติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวมัดไว้ก่อนเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อย ลงไปดูนะครับแต่ว่าใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ ไปเดี๋ยวเคลียร์ปลาดูต่อเดี๋ยวเอาสายมัดก่อนนะครับ ไอ้ โอ้ โดนไหม เหมือนจะโดนนะแต่ไกลอยู่นะ <laughs> ไกลอยู่ สิบ สิบห้าบวกบวก ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ น้าไม่เห็น <laughs> จัดก่อนจัดก่อน อย่าขาดอีกเด้อ กี้ขาดไปตัวนึงแล้วนะครับเสียดาย อยู่ในป่าข้าวโพดเลยทุกคน มันชอบไปติดอ่ะ อยู่ในป่าข้าวโพด ดึงมาก่อน ใช้สวยอยู่นะ น่าจะมีโลกว่าๆได้อยู่ ดึงมาเลยครับดึงมาเลย โลแบบนี้นะแต่พอดึงออกมานี่ตัวใหญ่อยู่นะ โลบวกๆอ่ะ ปลานิลป่าข้าวโพดนี่อ้วนๆเลยนะเลยนะครับมันกินข้าวโพดแล้วมันอ้วนอ่ะทุกคนปีเนี้ย อ้วน อ้วนกว่าทุกปีที่ผมเคยยิงเลยนะ แต่ผมยิงลำตะคองมาเนี่ยปีนี้เนี่ยปลาอ้วนมาก โอ้ย โลกว่า ดึงมาดูเลย ฝึกกำลังแขนไปในตัวเลยครับนี่ โลกว่าครับโลกว่า ได้เครื่องปรุงมาเต็มเลยครับ เครื่องปรุง โอ้ โห โลกว่า ดูดิ นี่ เขียบปลาลุยเลยทุกคนสุดยอดสุดยอด อ่าข้าวโพด หันเป็นเลขหนึ่งให้ผมเลย ปลาหันเป็นเลขหนึ่งเนี่ยทุกท่านถ้าเลขหนึ่งถ้าเรายิงตรงอ่ะเป้าใหญ่นะ ไซส์สวยอยู่ ดูก่อนนะไซส์ไหน โลกว่าน่าจะได้อยู่นะ ดึงมาก่อนครับทุกท่านดึงมาก่อน สวย ดึงมาดูเลยน่าจะโลหน่อยๆได้ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่มาก ดูจากลักษณะแล้วตัวไม่ค่อยใหญ่มาก ยังไม่เท่าตัวข้างล่างนู่นครับ แต่ถ้าต่ำกว่าโลผมไม่ยิงนะครับเนาะ เว้นแต่ว่าวันนั้นจะไม่มีปลาจริงครับผมถึงจะยิงสักสองสามตัวไปทอดกิน ประมาณโลหนึ่งโลสองได้ครับตัวนี้ โอ้ยอ้วนมากเลยดูดิกินข้าวโพดนี่ตัวอ้วนมากเลย ดูครับทุกท่าน โอ้ลุยต่อสุดยอดสุดยอด ใหญ่นะ โอ้โหหงายท้องเลย อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ พอดีกล้องตัดไปพอดีเลย น่าจะร้อนไปหน่อยมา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  ดึงมาดูก่อน พอดีกล้องตัดไปพอดีเลย <laughs> ผมก็เลยต้องกดใหม่เพื่อบันทึกครับ นี่ ตัดขั้วกระดูกเลย ดึงมาดูก่อนครับ เฮ้ยสวยอยู่ โลโลกว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ดึงมาดูเลยครับผม ดึงมาดูก่อน โลกว่าน่าจะได้นะครับตัวนี้ โอ้โหลมมันแรงอ่ะยิงไม่อืมมันจะไม่ทะลุนะนี่ ลมมันแรงมากทุกคน ผมต้องยิงข้ามหลังเผื่อเอานะครับ เดี๋ยวว่าตัวใหญ่เอาเรื่องเลยนะ ตัวใหญ่เอาเรื่องเลย โลกว่าได้เลยครับนี่ โอ้โหอย่างหนักเลย โอ้ อย่างหนัก โลกว่าครับตัวนี้ โลกว่า ลมมันแรงยิงไม่ทะลุนี่ ทุกคนดูดิ ทะลุไหมดูก่อน โอ้โหทะลุอยู่ โอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่ <laughs> ดูดิ อู้ เขียบปลาลุยต่อเลยทุกคนดิ ดูครับนี่ สุดยอด ครับทุกท่านครับตอนนี้ก็โอ้โห เงียบมากเลยครับผมนั่งมาประมาณสักสองชั่วโมงแล้วนะครับไม่เจอสักตัวเลยทุกท่าน ผมก็ น่าจะได้ประมาณสัก สี่ตัวห้าตัวได้นะจำไม่ได้ ไปไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่ฝั่งครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะครับเนาะถึงแก่เวลาแล้วครับทุกท่านไป ยังถือว่าได้ผลงานครับสุดยอดแล้วครับผม ครับทุกท่านครับ ผมต้องเปียกน้ำแล้วครับนี่ ผมต้องลงไปเอาปลาข้างล่างนี้นะครับเนาะ ตัว ปลาตัวที่ติดไว้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนฝั่งครับผม ครับทุกคนครับผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อันนี้คือผลงานผมนะครับทุกคนดู นี่ครับผมก็ไม่ได้ชั่งนะครับ พอดีเครื่องชั่งผมอยู่กับน้าที่บูนครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักสองโล นิดๆสองโลสอง สองโลสามนี่แหละครับ ตัวนี้ก็โลกว่าครับผมอันนี้ก็โลกว่า โอ้อันนี้น่าจะสองโลได้ครับตัวนี้หรือว่าเกือบเกือบสองโลครับตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ของน้องเขยผมนะครับไม่ใช่ไก่ผมนะครับเนาะ ผมก็ได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับทุกท่าน ได้ทั้งหมดห้าตัวก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานเลย ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปลำเชียงไกรไม่ได้ไปยิงปลาชะโดแบบไหลแบบน้ำใสๆสวยๆให้ทุกท่านได้ชมเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขอจัดหนักปลานิลก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะหมดหน้าของเขานะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลยนะครับ ผลงานของผมและลูกเลยเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกท่าน สวัสดี ครับผม